ขณะที่คุณกำลังยืนอยู่ในห้องแลบและได้ยินเสียงทุ้มต่ำๆที่ดังอยู่ข้างหลังคุณ และแล้วกุญแจ โทรศัพท์มือถือ และวัตถุโลหะอื่นๆเริ่มสั่นและเคลื่อนไหว ทันใดนั้นพวกมันก็ลอยขึ้น และพุ่งผ่านคุณไปด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อ ไม่ สิ่งที่อยู่ด้านหลังคุณก็กลืนกินทุกสิ่งรอบตัว มันไม่ใช่หลุมดำขนาดมหึมาอะไรหรอก แต่มันคือเครื่อง MRI ที่เพิ่งเปิดเครื่องนั่นเอง และคุณสามารถใช้มันเพื่อดูภายในเกือบทุกอย่างได้ เครื่อง MRI หรือเครื่องตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อาจมีขนาดเท่ากับรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ และประกอบไปด้วย สี่ ส่วนคือ สนามแม่เหล็กลาดชัน คลื่นวิทยุ คอมพิวเตอร์ และส่วนประกอบหลักก็คือแม่เหล็กขนาดใหญ่นั่นเอง และเราต้องหาอะไรบางอย่างมาส่องดูกัน งั้นเลือกเจ้าเต่าน้อยน่ารักนี่แล้วกันนะ สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ประกอบด้วยน้ำ น้ำคือหนึ่งอะตอมของออกซิเจน บวกกับสองอะตอมของไฮโดรเจน หรือ เอช ทู โอ นั่นเอง อนุภาคเล็กๆของอะตอมไฮโดรเจนทำหน้าที่เสมือนแม่เหล็กขนาดเล็กมากๆ ดังนั้นเราจึงใช้มันเป็นลูกศรของเข็มทิศ ซึ่งเข็มทิศปกติจะตรวจจับสนามแม่เหล็กของโลก และลูกศรของมันก็จะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ ทีนี้ลองมาวางแม่เหล็กไว้ข้างเข็มทิศกัน ตอนนี้สนามแม่เหล็กนี้แรงกว่าของโลก ทำให้เราควบคุมลูกศรเข็มทิศได้ เครื่อง MRI ใช้แม่เหล็กทรงกลมขนาดใหญ่ที่มีสนามแม่เหล็กแรงกว่าของโลกถึง หกหมื่น เท่า และเมื่อแม่เหล็กขนาดยักษ์นี้เริ่มหมุน มันก็จะทำให้อะตอมของไฮโดรเจนในร่างกายของเราหมุนตามไปด้วย แต่นั้นไม่ใช่ว่าอะตอมของไฮโดรเจนทั้งหมดจะหมุนไปหมด ยังมีบางอะตอมที่นิ่งอยู่กับที่ ที่เรียกว่าโมเลกุลของน้ำพลังงานต่ำ และเราจัดการให้มันหมุนได้ด้วยคลื่นวิทยุ เครื่อง MRI จะปล่อยคลื่นวิทยุที่มีความถี่เดียวกับสนามแม่เหล็ก และโมเลกุลของน้ำพลังงานต่ำก็จะดูดซับพลังงานนี้ และเริ่มหมุนเหมือนโมเลกุลปกติ จากนั้นเราก็หยุดคลื่นวิทยุ โมเลกุลของน้ำที่มีพลังงานต่ำจะหยุดหมุนและให้พลังงานกลับคืนมา และเครื่อง MRI ก็จะรับสัญญาณเหล่านั้น จากนั้นข้อมูลนี้ก็จะถูกส่งไปยังคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่คำนวณ และสร้างภาพสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายของเต่าขึ้นมา เราจึงสามารถเห็นส่วนต่างๆของร่างกายตามภาพที่สร้างขึ้นเป็นโทนสีต่างๆ ซึ่งนั่นก็เพราะพวกมันมีโมเลกุลของน้ำพลังงานต่ำในปริมาณที่แตกต่างกัน บริเวณที่มีของเหลวมากจะเป็นสีเกือบขาว ส่วนที่เป็นกระดองเต่าดูมืดมากจนเกือบเป็นสีดำในการสแกน เพราะส่วนใหญ่มันทำมาจากกระดูกและมีน้ำเพียงเล็กน้อย ดังนั้นยิ่งส่วนไหนของร่างกายที่มีน้ำน้อยเท่าใด สีที่ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอก็จะยิ่งเข้มขึ้นเท่านั้น ตัวปฏิบัติการของเครื่อง MRI สามารถเปลี่ยนกระแสให้เป็นแม่เหล็กเพื่อถ่ายภาพคุณภาพสูง ซึ่งจุดนี้คุณอาจได้ยินเสียงดังแปลกๆ และสิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเครื่อง MRI ก็คือ เราสามารถมองทะลุเข้าไปในร่างกายได้ทุกระดับ ลองนึกภาพว่าถ้าผนังของเครื่องสแกนที่กำลังหมุนนั้นโปร่งแสง เราจะสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายในทุกๆเซนติเมตรของการเคลื่อนไหวของมัน และสนามแม่เหล็กลาดชันของเครื่อง MRI มีหน้าที่รับผิดชอบส่วนนี้ มันแบ่งลำแสงขนาดใหญ่ของสนามแม่เหล็กออกเป็นเส้นเล็กๆ และช่วยให้มองทะลุเข้าไปในตัวของเต่าได้ทุกจุดตั้งแต่หัวจรดหาง ทีนี้ลองเอาไข่ใส่เข้าไปในเครื่อง MRI และดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์กัน อันดับแรกเราจะเห็นวงกลมเล็กๆ มันคือด้านบนของไข่ ดูต่อไปข้างหน้าอีกหนึ่งนิ้ว วงกลมเริ่มใหญ่ขึ้นเล็กน้อย และถัดไปอีกนิ้วหนึ่ง เราก็เห็นวงกลมอีกวงที่มีสีต่างกัน ปรากฏขึ้นภายในวงกลมใหญ่ มันคือไข่แดงนั่นเอง มันมีโมเลกุลของน้ำพลังงานต่ำในปริมาณที่แตกต่างกัน และทำให้มีสีใหม่ปรากฏขึ้นมา การดูทีละขั้นตอนทำให้เราสามารถตรวจสอบไข่ได้ ถึงกระนั้นเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไม่สามารถมองทะลุเข้าไปในทุกวัตถุได้ เรามีกล่องที่มีความลับ และเราต้องการค้นหาว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในนั้น เราทำการใส่มันเข้าไปในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แต่เรากลับไม่เห็นอะไรเลย กล่องนี้ทำจากพลาสติก และไม่มีโมเลกุลของน้ำพลังงานต่ำอยู่ภายใน หรือพูดได้ว่าแทบไม่มีโมเลกุลของน้ำเลย นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ไม่สามารถส่องมันได้ แต่เราสามารถทำให้ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ มีความชัดเจนขึ้นได้ มาลองให้เจ้าเต่ากินสารทึบแสงกัน มาประกอบด้วยเกลือไอโอดีน ซึ่งมีคุณภาพทางแม่เหล็กบางอย่าง ของเหลวนี้จะกระจายไปทั่วร่างกาย และเนื้อเยื่ออ่อนจะดูดซับสารทึบแสงนี้ และขยายสัญญาณแม่เหล็กที่มาจากร่างกายไปยังเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ดังนั้นเราจึงได้ภาพที่มีรายละเอียดมากขึ้นบนคอมพิวเตอร์ แต่ถ้าเจ้าเต่าใส่เหล็กดัดฟันหรือแต่งหน้า ผลการสแกนจะมีความคลาดเคลื่อน เครื่องมือจัดฟันที่ทำจากโลหะ แม่เหล็กอาจร้อนขึ้นในปากระหว่างการสแกน หากเครื่องมีกำลังเพียงพอ ชิ้นส่วนโลหะเหล่านั้นอาจเริ่มสั่นได้ และไม่ต้องกังวล เรื่องที่ว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นั้นสามารถดึงดูดอนุภาคโลหะขนาดเล็กด้วยความเร็วมหาศาลนั้นก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นการสั่นสะเทือนของฟันก็คงทำให้ไม่รู้สึกดีเท่าไหร่ แล้วเจ้าเต่าของเราต้องการหยุดการสแกนเพียงเท่านี้ ดังนั้นมันจึงมีรีโมทควบคุมพิเศษที่สามารถขอความช่วยเหลือได้ตลอดเวลา แต่ทว่าเจ้าเต่าไม่มีนิ้วโป้งและไม่สามารถกดปุ่มได้ และโอ้โอมาช่วยเจ้าตัวเล็กนี้แล้วกดปุ่มให้เขากันเถอะ ฟิวเจ้าเต่าเกือบแตกเป็นพลุแล้วไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อน เราทำให้คุณเชื่อว่าเต่าจัดฟันและแต่งหน้าได้ด้วยละ <laughs> อย่างไรก็ตาม แม้ว่าพลังของเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ จะต่ำและไม่ทำปฏิกิริยากับโลหะบนฟัน หรือการแต่งหน้าก็ตาม แต่มันจะทำลายภาพที่ปรากฏ คุณจะเห็นพื้นที่ว่างในจุดเหล่านี้บนหน้าจอ สนามแม่เหล็กของโลหะทำให้เครื่องไม่สามารถรับสัญญาณจากโมเลกุลไฮโดรเจนของคุณได้ ด้วยเหตุนี้คุณจึงต้องผ่านรายการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนเข้าเครื่อง แพทย์จะถามคุณเกี่ยวกับประวัติการผ่าตัดใดๆ ที่คุณเคยทำเพื่อดูว่ามีรากฟันเทียมโลหะในร่างกายของคุณหรือไม่ คุณจะต้องถอดสิ่งของที่เป็นโลหะทุกอย่างออก เช่นต่างหู เข็มขัด นาฬิกา และอย่าลืมเอาโทรศัพท์และกุญแจออกจากกระเป๋าเสื้อด้วยล่ะ นี่ไม่เพียงเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของคุณเท่านั้น แต่มันยังเกี่ยวกับความแม่นยำในการสำรวจร่างกายคุณด้วย ปัญหาอีกประการหนึ่งที่เต่าอาจต้องเผชิญคือโรคกลัวที่แคบ ตอนนี้เราจะแกล้งลืมความจริงที่ว่าเขาอาศัยอยู่ในกระดองก็แล้วกัน ส่วนหนึ่งของเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ที่คุณจะถูกทำการสแกนคืออุโมงค์ เราไม่อยากให้เจ้าเต่ารู้สึกอึดอัด นอกจากนี้การเคลื่อนไหวใดๆระหว่างการสแกนอาจทำให้ผลลัพธ์ทั้งหมดเสียหาย ในกรณีเช่นนี้เราจึงใช้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ พลังงานต่ำ ซึ่งมันดูไม่เหมือนอุโมงค์ มันมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม หนึ่งอันที่ด้านบน และอีกอันหนึ่งที่ด้านล่าง และมีพื้นที่เปิดโล่งด้านข้างของโต๊ะ โอเค ตอนนี้คุณเต่ารู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ข้อเสียเพียงอย่างเดียวก็คือ รูปภาพของคอมพิวเตอร์จะให้รายละเอียดที่น้อยกว่าจากเครื่องที่ใหญ่กว่ามาก เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ มีราคาแพง โดยราคาของมันจะขึ้นอยู่กับพลังของสนามแม่เหล็กที่วัดได้ในเทสลา ที่เป็นมาตราส่วนการวัดไม่ใช่รถยนต์ไฟฟ้านะ ราคาของเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ มือสอง เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ และอาจสูงถึง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สำหรับเครื่อง ศูนย์จุดสาม เทสลารุ่นใหม่ ซึ่งนั่นเทียบกับการซื้อรถเฟอร์รารี่สุดเท่ถึง ห้า คัน ส่วนเครื่องจักรที่ดีที่สุดของเครื่องเทสลา สาม มีราคาสูงถึง สาม ล้านเหรียญสหรัฐ และถ้าเพิ่มส่วนพิเศษที่จะปกป้องผู้อื่นจากสนามแม่เหล็กแรงสูง และรองรับตัวเครื่องเอง ราคารวมทั้งหมดก็จะเป็น ห้า ล้านเหรียญ แต่นั่นก็เป็นราคาที่จำเป็นต้องจ่าย เพราะเครื่อง MRI ไม่เหมือนกับการเอ็กซเรย์ เครื่องเอ็กซเรย์ประกอบไปด้วย power cell ตัวปล่อยสัญญาณ ขาตั้งสำหรับควบคุม และตัวติดตั้งรูปภาพ โดยหลักการแล้วเอ็กซเรย์จะทำงานเหมือนกล้อง งั้นมาถ่ายรูปเต่าของเรากันเถอะหลอด อี ซี แอล จะปล่อยรังสี X ออกมา ซึ่งแตกต่างจากรังสีของแสง รังสีเหล่านี้สามารถทะลุผ่านร่างกายไปถึงอุปกรณ์แก้ไขภาพ และคอมพิวเตอร์ก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมา ส่วนต่างๆในร่างกายดูดซับรังสีเหล่านี้ได้ต่างกัน อากาศจะไม่ดูดซับรังสี X เลย ดังนั้นในภาพจึงมืด ส่วนเนื้อเยื่ออ่อนดูดซับรังสีได้เพียงบางส่วน จึงให้ภาพที่สว่างกว่า ส่วนกระดูกสามารถดูดซับรังสี X ได้ส่วนใหญ่ ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้จึงเป็นบริเวณที่มีสีสว่างที่สุดของภาพถ่าย เนื่องจากกระดองเต่าของเราเป็นกระดูก เราจึงเห็นวงรีขนาดใหญ่ในภาพ ซึ่งทำให้เราไม่สามารถมองเห็นอะไรอยู่ข้างในเลย เรายังสามารถเห็นแขนขาเล็กๆ ที่น่ารักของเจ้าเต่าได้อยู่ แต่เครื่องเอ็กซเรย์ไม่สามารถจับภาพสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายของมันได้ มันจับภาพได้แค่ภายนอก ดังนั้นพวกเขาจึงถ่ายภาพของวัตถุที่ต้องการอีกครั้ง โดยคราวนี้ถ่ายจากอีกด้านหนึ่งเท่านั้น รังสี X อาจเป็นอันตรายได้ ต่างจาก เอ็ม อาร์ ไอ ดังนั้นส่วนอื่นๆของร่างกายที่คุณไม่ต้องการตรวจสอบ จะต้องได้รับการปกป้องจากรังสีเป็นอย่างดีในห้องที่มีเครื่องเอ็กซเรย์ต้องมีเกราะป้องกันพิเศษเพื่อไม่ให้รังสีออกไปที่อื่นได้ แต่ข้อดีคือเครื่องเอ็กซเรย์มีราคาถูกกว่าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สิบถึงยี่สิบ เท่า นอกจากนี้เครื่องเอ็กซเรย์ยังสามารถเปิดเผยสิ่งที่อยู่ภายในกล่องความลับที่เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ของเราไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วย พนักงานสนามบินใช้เครื่องเอ็กซเรย์เพื่อสแกนกระเป๋าเดินทางของเรา วัตถุที่เป็นเหล็ก เช่นกรรไกรตัดเล็บ จะดูดซับรังสี X ได้อย่างสมบูรณ์แบบ และพวกมันเรืองแสงบนหน้าจออย่างชัดเจน